เกิดเหตุลอบวางระเบิดตำรวจจราจรสายบุรีจังหวัดปัตตานีขณะที่ตั้งด่านตรวจดูแลความปลอดภัยในช่วงปีใหม่นะคะก็ส่งผลทำให้ได้รับบาดเจ็บ 6 นายค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเด็กชายวัย 3 ขวบนั้นถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บด้วย 1 คนนะคะตำรวจก็เชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้นั้นสร้างสถานการณ์ทำร้ายเจ้าหน้าที่เนื่องจากว่าใกล้กับเหตุการณ์ปล้นปืนเมื่อปี 47 ค่ะ ทหารพรานคุมเข้มหน้าโรงเรียนบ้านกะลาพอตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีระหว่างรอเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ทำลายระเบิดพร้อมกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหลังผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดตำรวจสายบุรีรวม 6 นายขณะที่ตั้งด่านเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วง 7 วันอันตรายในจำนวนนั้นนะคะก็คือจ่า10ตำรวจปตพงษ์เสียไหมกับ10ตำรวจเอกคามินศรีประเสริฐได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ยังมีเด็กชายยูฮากิมเจมิวัย 3 ขวบถูกลูกหลงนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลยุพราชสายบุรีค่ะ การตรวจสอบในเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยลอบนำระเบิดแสวงเครื่องไปซุกไว้บริเวณที่เก็บแบตเตอรี่ป้ายหยุดตรวจบนเส้นทางสาย 42 บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกลาพอระหว่างตำรวจจราจรชุดดังกล่าวนั้นนำกำลังมาเพื่อตั้งด่านตรวจ ส่วนประเด็นก็คาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ก่อเหตุความวุ่นวายหวังที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐเนื่องจากว่าใกล้กับวันครบรอบเหตุการณ์ปล้นปืนไปจากกองพันพัฒนาที่ 4 ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือค่ายปีเหลงอำเภอเจาะแอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 4 มกราคม ปี 2547 ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต่อเนื่องยาวนานมาเป็นเวลา 21 ปีค่ะ